สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkGamer เช่นเคยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เราก็จะมาสอนวิธีการสมัคร โฟร์ แชร์ กันนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า โฟร์ แชร์ มัน อัปเดตใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่แล้วมัน สมัครยากมันมีตัวเลือกให้หลายอันนะครับ ไม่รู้จะกดอันไหน เราจะมาดูวิธีการสมัคร โฟร์ แชร์ แบบง่ายๆกันดีกว่านะครับ อ่า สมมุติว่าผมจะโหลด เอ็ม พี สาม เพลงนี้ก็แล้วกันครับ พอคุณจะกดโหลดแล้วใช่ไหมครับ มันก็ พอคุณกดดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันจะมีให้ขึ้นว่ารอ ยี่สิบ วินาทีใช่ไหมครับ พอคุณกด ดาวน์โหลด พอคุณกดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า ให้สมัครนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตมันช้าครับ ก็ขอโทษด้วย เห็นไหมครับ ก็จะมีขึ้นให้ ให้กดว่าจะดาวน์โหลดด้วยอะไร อย่างนี้ก็คือ มันต้องให้สมัครนะครับ คุณมาดูด้านล่างตรงนี้เลยครับ จะมีเขียนว่าลงทะเบียนด้วยอีเมลของคุณหรือเข้าสู่ระบบ ให้คุณกดที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้ลงทะเบียนตรงนี้ คุณก็ใส่อีเมลกับรหัสผ่านของอีเมลคุณเข้าไป แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กดลงทะเบียนเลยนะครับ แล้วคุณก็เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลที่คุณ ลงทะเบียน แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วมันก็จะ refresh หน้าของตัวเองอัตโนมัตินะครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด คุณก็รอไป ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็ไม่ใช่ยากใช่ไหมครับ ก็ขอให้โหลดกันได้นะครับ ขอบคุณครับ